นิวฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ส่ง FC ทางภาคใต้นะครับ เป็น FC ออนไลน์นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาเห็นรถจริงนะแต่ก็ไว้ใจเซลล์อ้วนนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะสภาพกลางๆนะครับเซลล์อ้วนรายงานตรงนะ แต่ก็ในสายตาเซลล์อ้วนก็ ถือว่าสวยอยู่นะครับเป็นรถพันกว่าชั่วโมงนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางกระบี่มากๆนะครับ ซื้อแบบออนไลน์นะครับ ใครอยากได้รถสวยๆมา FC กระบี่นะครับ จะซื้อออนไลน์หรือมาดูหน้าร้านนะครับอ่ะเข้ามาคุยกับเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้นิวฮอลแลนด์เหมือน FC ทางกระบี่นะครับ หรืออยากได้ คูโบต้าอยากได้ยันมาอยากได้รุ่นไหนนะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้เมสซี่เฟอร์กูสัน อยากได้รุ่นไหนอ่ะโทรหาเซลล์อ้วนด่วนๆนะครับ เรามีแทรกเตอร์มือ 2 ให้เลือกมากกว่า100คันนะครับอ่ะขอบคุณ FC ทางภาคใต้มากนะครับNew Holland TT 3.50 plus New Holland TT 2นะครับตัวเล็กกว่านี้ก็อยากได้ก็สนใจก็โทรมานะครับวันนี้ขอบคุณ FC ทางภาคใต้มากๆครับรวยๆเฮงๆนะครับ กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวยครับ เงินล้นไม้ล้นมือนะครับ ขอบคุณมากครับ